Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันเสาร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะกลับมาดูดวงชะตาชาววันเสาร์ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมกันว่าชาววันเสาร์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์พฤษภาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาววันเสาร์นะคะ ตำแหน่งแรกเลยเป็นอัศวินดาบนะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องพยายามต่อสู้เพื่อที่จะเริ่มกับการเริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆ เหนื่อยนิดนึงนะคะ มีปัญหาหลายอย่างปัญหารอบด้าน แล้วทุกอย่างมันก็อาจจะค่อนข้างมาพร้อมกันมาในเวลาเดียวกัน ทำให้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย หลายๆท่านอาจจะเจอกับงานเร่งงานด่วน อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจ ต้องระวังนะคะ จะมีเหตุให้ได้มีปากเสียง มีการทะเลาะถกเถียงกัน หรือว่ามีการใช้คำพูดอะไรบางอย่างที่ทำร้ายความรู้สึกคนรอบข้าง หรือเจอกับปัญหาจุกจิก ทำให้เราหงุดหงิดวุ่นวายใจ หัวร้อนนิดนึงนะคะ ยังไงก็อย่าพยายาม เขาเรียกว่า ตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็วเนาะ ต้องพยายามตัดสินใจให้ช้าลง แล้วก็อย่าพยายามควบคุมอะไรที่มันเป็นปัจจัยภายนอกมากจนเกินไป งั้นจะทำให้ช่วงนี้เนี่ยคุณจะยิ่งใจร้อนมากขึ้นนะ ชาววันเสาร์นะคะ ก็คงจะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะ สิบไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่าที่ผ่านมานะคะ เราอาจจะมีการแบกรับภาระอะไรหลายอย่างมากมาย แต่มันก็บวกกับเราเองก็ไม่สามารถที่จะปล่อยวางอะไรได้ และมีเป้าหมายที่เราก็อยากทำให้มันเสร็จๆ อยากทำให้มันจบๆ เพื่อที่ว่าปัญหาจะได้ไม่ต้องคาราคาซัง บางครั้งเราไม่กล้าที่จะกระจายงานหรือว่ากระจายปัญหาในใจเราเนี่ยให้กับคนอื่นได้รับรู้ เพราะก็เกรงใจด้วย เราก็ไม่อยากจะต้องกลับมาแก้ไข หรือว่าทำอะไรให้มันยุ่งยาก ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะเหนื่อยๆนิดนึงนะคะ ชาววันเสาร์เหนื่อยนะอืม ขอดูต่อไปนะคะ The Empress แต่อย่างน้อยเนี่ย คุณจะเจอกับคนรอบข้างที่ดี เจอกับบริวารที่ดี เจอกับคนที่เขาเองก็เข้าใจคุณนะคะ มันจะมีสถานการณ์ที่เริ่มดีขึ้นทุกอย่างก็จะราบรื่น ยิ่งหากใครนะคะ ที่กำลังอยู่ในช่วงของการขยับขยาย รอคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่า ได้บริหารได้จัดการได้รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆเนี่ย ก็มีเกณฑ์นะที่ว่าเรากำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้มันก็อาจจะสำเร็จไปเป็นอย่างๆนะ แต่ถือว่าจะดีขึ้นค่ะ อืม เด็กไม้เท้านะคะได้เริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆด้วยเนาะ เริ่มต้นในการทำอะไรใหม่ๆ จัดการทำอะไรใหม่ๆ หลายสิ่งหลายอย่าง ความรับผิดชอบใหม่ๆ โอกาสที่เข้ามา แต่ว่าเหมือนหลายเรื่องที่คุณเองก็ต้องรอคอยการพิจารณานะคะ โอกาสที่เข้ามาบางทีมันยังเหมือนจัดการไม่ได้เลยซะทีเดียว ก็ยังต้องรอคอย แต่ว่าความใจร้อนของคุณ ความรู้สึกอยากรู้ว่ามันจะยังไงต่อไป เพื่อว่าเราจะได้วางแผนต่อไป แต่ว่าหลายเรื่องเนี่ย บรรยากาศรอบข้างมันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นใจขนาดนั้นนะคะ ความรับผิดชอบเยอะนะ ช่วงนี้นะ ใครกำลังรอคอยข่าวดีในเรื่องของการงาน การเริ่มต้นในการทำงานใหม่นะคะ โอกาสในการขยับขยายหน้าที่การงานเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะสมหวังอย่างแน่นอนนะ ก็อยากให้ระวังด้วยนิดนึงนะ มันมี The Tower เกิดขึ้นนะคะ บางอย่างที่เรากำลังทำเนี่ย มันก็อาจจะมีการผิดพลาดนะคะ ใครที่กำลังรอคอยวันเวลาที่เราอุตส่าห์แบบเตรียมพร้อมเอาไว้อยู่แล้ว ก็น่าจะมีการผิดคาดเกิดขึ้น ทำให้มันอาจจะต้องเสียเวลานะคะ หรือว่าวันเวลาที่คุณคิดเอาไว้เนี่ย ไม่เป็นไปตามแผนการที่เราวางไว้ ก็จะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ ที่มันเป็นเรื่องที่หนักใจนะ ก็อยากให้ระมัดระวังนะคะ เผื่อความไม่แน่นอนเอาไว้ด้วยนะ ชาววันเสาร์ หนึ่งถ้วยนะคะ หกถ้วยหลายๆท่านเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าจะหนักใจในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ย จะหนักใจกับเรื่องเก่าๆเนาะ ปัญหาเก่าๆ เรื่องเก่าๆ สิ่งเก่าๆที่มันค้างคาตั้งแต่ที่ผ่านๆมาอาจจะหยุดชะงักไป หลายๆอย่างที่หยุดชะงักไปติดขัดไป มันไม่มีความคืบหน้า บางทีรอคอยการเปลี่ยนแปลง แต่เราได้ข่าวดีมา มีคนช่วยเหลือ มีคนอุปถัมภ์นะ แค่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เราแบบจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ก็ยังคงจะเป็นกำลังใจให้นะ สำหรับความรักนะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านเนี่ย ต้องเจอกับสถานการณ์ความรักที่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ความสัมพันธ์ที่อึดอัดนะคะ ยิ่งใครมีแฟนอยู่แล้ว หรือใครที่มีการวนกลับมาคุยกับรักครั้งเก่า คนรักเก่าวนกลับเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันมีพลังงานของการที่เราอาจจะมีการทะเลาะกันเนี่ยนะคะ มีความไม่พอใจหรือการกลับมาปรับความเข้าใจกลับมามาเคลียร์กันแล้วเนี่ย แต่ว่ามันไม่ลงตัว มันเหมือนมีทิฐิกันทั้งสองฝ่ายอยู่ ทำให้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะเกิดการบานปลายเกิดขึ้น ก็จะทำให้คุณหนักหน่วงหัวใจ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ move on ได้ มันบวกกับการเป็นบ่วงด้วยนะ แฮงแมนเนี่ย ความอดทนอดกลั้น ความพยายามที่จะยอมอยู่ตรงจุดจุดนี้ ถึงแม้ว่าบรรยากาศมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่การปล่อยมือไปเลย การเลิกลาไปเลยบางที มันยังไม่ใช่คำตอบที่ดีนะคะ ใครมีปัญหากับรักครั้งเก่าเนี่ย อยากให้ระมัดระวังด้วยละกันเนาะ ยิ่งถ้าใครมีแฟนอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็จะมีการทะเลาะกัน ความยุ่งยากในความสัมพันธ์ มีอุปสรรค ใจร้อนนะคะ ไม่มีใครยอมใคร ทะเลาะกันแบบแตกหัก ทะเลาะกันจนถึงขั้นอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้เคลียร์กันแบบชัดเจน แค่มีสถานะที่ผูกรั้งกันเอาไว้ แล้วก็มีการทะเลาะมีการหย่าร้างเลิกลากันเกิดขึ้น ก็มีโอกาส ช่วงนี้ชาววันเสาร์ใจร้อนนะคะ ถ้าในความรักเนี่ยอยากให้ระวังด้วย บางทีใครที่มีครอบครัวแล้วมีลูกมีบุตรมีบริวาร อยู่กันในครอบครัวใหญ่ๆ อยู่กันในครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ชาววันเสาร์เองเนี่ยมีความหนักใจบ้างนะคะ การที่เราเองรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง พูดอะไรมันก็ไม่ได้ปรับความเข้าใจกันในทิศทางที่ดี เหมือนวนลูปกลับมาเป็นอยู่ในจุดเดิมเนี่ย ก็อยากให้นะคะ เอ่อ ชาววันเสาร์ต้องหนักแน่นมากขึ้นนิดนึงละกันเนาะ เพราะว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ อืม สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณแล้วก็ เอ่อ ในการรับชมในการรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ